กลุ่มบริษัทคลาสสิกโกลอนาคตทองเรามองขาด โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นกแอร์บินตรงดอนเมืองย่างกุ้ง จองเลย บินเลยวันนี้กับนกแอร์ สีซูเปอร์ชิลจาก ที โอ เอ All New Nissan Teana Your Masterpiece โรงพยาบาลเวชธานี
กลับมาเกาะติดบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ลดลงไป
ครับ
ยี่สิบ กว่าจุดนะคะภาพของตลาดหุ้นไทยนั้นหลุดแนวรับสำคัญที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดค่ะนักลงทุนต่างชาติยังเทขายต่ออีกนะคะขายออกไปอีก
ครับ
สองพัน กว่าล้านบาทเมื่อวานนี้พามาอัปเดตบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นในช่วงเช้านี้ค่ะทันทีที่เปิดทำการซื้อขาย เซ็ต Index ไทยนั้นแกว่งตัวสวิงไปมานะคะเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงค่ะแล้วก็ในช่วงที่แดงเนี่ยลงไปถึงลบสิบห้าจุดตอนนี้เริ่มที่จะลดช่วงลบบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ยังคงลบหนักอยู่ค่ะติดลบเก้าจุดตอนนี้นะคะ เซ็ต Index อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกจุดห้าสี่ จุดค่ะวอลุ่มการซื้อขาย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะคุณผู้ชมตัวแรกปตท.หลุดสามร้อยบาทในช่วงเช้านี้นะคะลงไปสี่บาทราคาล่าสุดสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทค่ะจัสมินไม่เปลี่ยนแปลงที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ True Corporation ขึ้นมาห้าสตางค์ยืนแปดบาทหกสิบสตางค์ InTouch ลงต่อเจ็ดสิบห้าสตางค์ที่เจ็ดสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะคะและตัวของ K-Bank ค่ะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงยืนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทค่ะ
ครับเอาละครับพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบในเรื่องของดัชนีหุ้นวันนี้กันหน่อยนะครับตอนนี้อยู่กับสายกับเราแล้วครับกับคุณกวิริยาครับราบพรหมรัตนะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายธุรกิจหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ เค เค เทรด ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณวิริยาคะประเมินภาพของตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะมีโอกาสปรับตัวลดลงไปอีกมากไหมคะ
ครับ
คือถ้าประเมินภายในวันนี้นะคะจากทิศทางของตลาดที่ยังคงมีความวิตกกังวลเรื่องของการเมืองอยู่แล้วก็ยังคงไม่มีความชัดเจนทางด้านการเมืองว่าจะหาข้อยุติอย่างไรนะคะก็คงจะทำให้ตลาดยังมีแนวโน้มของการอ่อนแรงอยู่อะค่ะเพียงแต่ว่าถ้ากรอบภายในวันนี้
ครับ
ความคาดหมายของการแกว่งตัวเนี่ยคาดหมายอยู่ที่ประมาณสักจากตอนเช้าที่ทางด้านฝ่ายวิเคราะห์ให้ไว้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า จุดแต่ว่าณที่เราคุยกันเนี่ยตลาดก็อาจจะถอยจาก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ
ครับ
ทีนี้ในกรณีถ้าพิจารณาอาจจะมากกว่าภายในหนึ่งวันเนี่ยคือกรอบในสัปดาห์หน้าเนี่ยความคาดหมายของทางด้านฝ่ายวิเคราะห์เราก็ยังคงคาดหมายว่าตลาดยังมีทิศทางของการอ่อนแรงอยู่ค่ะซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มของการทดสอบไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคือดาวไซด์เบื้องต้นอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ
เริ่มต้นจริงๆอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกระดับคือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดอันนี้เป็นปัจจัยจากทางด้านภายในเป็นปัจจัยหลักค่ะ
ครับ อื ปัจจัยภายนอกไม่ได้มีส่งผลกระทบอะไรเลยใช่ไหมครับตอนนี้
คือตอนนี้ปัจจัยภายนอกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ออกมาโดยส่วนใหญ่จะมีอยู่สักประมาณสองสาม
ครับ
ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกคือเรื่องของ คิว อี ว่าจะมีการลดขนาดเมื่อไหร่ยังไงก็จะแกว่งตัวเป็นทั้งบวกและลบ คือถ้ามีความคาดหมายว่า
ครับ
คิว อี จะมีการลดขนาดเป็นในช่วงประมาณสักปลายไตรมาสหนึ่งของปีหน้าเนี่ยตลาดก็จะขยับเป็นบวก ในขณะถ้ามีความคาดหมายเร็วกว่านั้นเนี่ยตลาดก็จะเป็นลบ
อืม
ลักษณะดังกล่าวเลยยังมีผลไม่มากนักอาจจะเป็นผลของการแกว่งตัวเท่านั้นของตลาดในระยะนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจากภูมิภาคเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถูก
ครับ
ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่มีความคาดหมายว่าเศรษฐกิจของทางด้านอเมริกาและก็ทางด้านยุโรปเนี่ยรวมถึงทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยยังคงมีแนวโน้มของการค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวอยู่นะคะซึ่งก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงมีแนวโน้มเป็นไปในเชิงเป็นบวกในขณะที่นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการซึ่งก็จะมีผลกับหุ้นเป็นรายตัวไปในต่างประเทศอะค่ะทีนี้ถ้ามาดูปัจจัยภายในของบ้านเราเนี่ยด้วยปัจจัยการเมืองเนี่ยจะมีผลทำให้ความคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจเองตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับเป้าอะนะคะดังนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็จะพบว่าตัวเลข จี ดี พี ของความคาดหมายเศรษฐกิจเนี่ยก็ออกมาในสู่ที่ ในอย่างสูงปีหน้าเนี่ยประเมินกันว่าอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบการเติบโตเป็นปีต่อปีเนี่ยลักษณะดังกล่าวเมื่อสะท้อนออกมากับการที่พิจารณาในกรอบของ Bloomberg Consensus ประมาณเนี่ยเราอาจจะดูมีแรงดึงดูดต่อการเข้าลงทุนนักลงทุนต่างประเทศน้อยลงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ คือตอนนี้เองหลายบริษัทหลักทรัพย์ก็มีการปรับประมาณการ แล้วก็ปรับ อี พี เอส growth ตามกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ทางด้านของ เค เค Trade มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ค่ะทางด้านของ เค เค Trade เองเนี่ยก็มีมุมมองนะคะว่าปีหน้าเนี่ยจากด้วยปัจจัยที่เราคาดหมายนะคะก็น่าจะโตยกตัวอย่างนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็ประเมินว่าจะมีการโตประมาณสัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะแล้วก็คาดหมายว่าตัว Set Index เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดซึ่งกรอบของความคาดหมายนี้เนี่ยก็อิงกับ พี อี ratio ประมาณ สิบ เท่าโดยอยู่ในกรอบประมาณสัก
ครับ
สิบห้าจุดหนึ่ง เอ่อ สิบห้าจุดหนึ่ง เท่านะคะอิงกับอิงกับ
ค่ะ
พี อี ratio ประมาณ สิบ ปีค่ะ
ค่ะอันนี้คือกรอบของปีหน้านะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ส่วนปีนี้ล่ะคะ
ครับ
เรามีความหวังไหมคะ ที่หุ้นไทยจะฟื้นได้
อืม
คือณตอนนี้เนี่ยด้วยปัจจัยการเมืองยังออกมาไม่ชัดเจนนะคะว่าในแนวทางของรัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการจัดการอย่างไรแล้วก็การชุมนุมจะยุติแบบไหนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งลักษณะดังกล่าวก็เลยทำให้ตลาดยังมีแนวโน้มในทิศทางที่อ่อนแรงอยู่เราจะเห็นได้ว่านักลงทุนต่างประเทศเองเนี่ยมีการขายมาในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะหลังจากที่มีปัจจัยทางด้านการเมืองนะคะก็จะพบว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีการขายมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานเนี่ยประมาณ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านโดยประมาณซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับไตรมาสที่สาม
ครับ
ของปีนี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยไตรมาสที่สามขายประมาณ สองหมื่นเก้า พันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ก็เริ่มเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน ทิศทางเหล่านี้ก็ยังคงต้องติดตามเรื่องปัจจัยการเมืองเป็นปัจจัยหลักในระยะนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ยังไงดีคะ
ครับ
ก็คงเป็นการถือเงินสดที่มากขึ้นหลังจากที่ตลาดหลุด
อืม
ค่ะ
กรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดมานะคะ
ครับ
ค่ะ หุ้นเด่นช่วงนี้ยังไม่มีนะคะ
ก็คือถ้าเป็นระยะกลางนะคะ ก็ควรจะ
ค่ะ
ครับ
เลือกหุ้นที่มีความคาดหมายในเชิงของการเติบโตของปีหน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นวันนี้ที่เขามีแนะนำก็คือจะเป็นตัว global ซึ่งก็
ค่ะ
ครับ
คาดหมายว่ายังคงเป็นลักษณะของการที่จะมีการเติบโตโดดเด่นจากกลุ่มค้าปลีกในปีหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณริยามากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณริยาราชพรหมรัตนะจาก เค เค เทรด นะคะมองว่า
อืม
downside ของ SET Index ไทยนะคะ
ครับ
เบื้องต้น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ถ้าหลุด
ครับ
หนึ่งสามห้าศูนย์ถ้าหลุดก็ค่อยว่ากันอีกที
อืม
เพราะว่าช่วงนี้แนะนำให้ถือเงินสดเป็นหลักนะคะ
ครับ อืม ครับ พาไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์นะครับปิดบวกขึ้น และที่สำคัญปิดบวกทั้งหมดในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับ โดยดาวโจนส์ปิดบวกเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเจ็ด จุดครับ ปิดตลาดอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้โหขึ้นไปยืนอยู่เหนือหนึ่งหมื่นหกพัน
จุดนะครับถือว่าขึ้นมาเยอะมาก
เลยนะคะ
ใช่ครับถือว่าตลาดนี่กลับมาเหมือนกับว่าแรงเทขายเนี่ยจะย้อนกลับไปที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีนะครับ
ค่ะ
ส่วน NASDAQ เองนะครับยังคงบวกเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับ บวกเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด จุดครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังบวกเพิ่มขึ้นอีก สิบสี่ จุดครับ ส่วนฝั่งยุโรปเองนะครับมีทั้งบวกทั้งลบครับ ฟุตซี่หนึ่งร้อย บวกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า จุดครับ ซี ซี สี่สิบ ลดลงไป สิบสี่ จุด และ ดัค เยอรมนีลดลงไป ห้า จุดครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้นะครับ เปิดตลาดนิเกอิบวกขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุดครับ สเตทไทม์สิงคโปร์ลดลงไป สาม จุดครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวกเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จุดครับ เวสเต้ตลาดหุ้นไต้หวันบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง จุด จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ด จุด คอมโพสิตหุ้นมาเลเซียนะครับลดลงไป สอง จุด และตลาดหุ้นโซลบวกเพิ่มขึ้น เจ็ด จุดครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นในฝั่งของดาวโจนส์ถือว่าทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน
อืม
จุดนี่เป็นการทำ
ครับ
all time high ครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แต่ตลาดหุ้นบ้านไทยตอนนี้ยังบ้านเรายังคงมีปัจจัยการเมืองกดดันอยู่นะคะ
ใช่ครับ
มาดูแนวโน้มค่าเงินบาทค่ะ ยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีแรงเทขายของนักลงทุนต่างชาติ ไม่รู้ว่าจะมีการขนเงินกลับออกไปเป็นบางส่วนไหม เพราะว่าสัดส่วนของการขายหุ้นกับการซื้อตราสารหนี้ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันนะคะภาพรวมของค่าเงินบาทไทยเช้านี้ยังคงเปิดอ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ
อืม
สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสอง สตางค์ถึง แปดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากปิดไปเมื่อวานช่วงเย็นนี้นะคะที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำนะคะทรงตัวที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับ
ปรับตัวลงมาเป็นวันที่สองที่ลงค่อนข้างจะแรงนะคะ ราคาทองบ้านเราย่อต่ออีกค่ะ ลงมาอีก ห้าสิบ บาทในช่วงเช้านี้นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ หนึ่งหมื่นแปดพัน สี่ร้อยสามสิบสี่ ขายออก หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ส่วนราคาน้ำมันดิบขยับขึ้นมานะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เก้าสิบห้า เหรียญ ยี่สิบหก เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ
เอาละครับสำหรับตลาดทุนในช่วงที่ผ่านมานะครับมีการจัดงานอย่าง Set Award สองพันสิบสาม ครับล่าสุดในงาน Set Award ก็ถือว่ามีการมอบรางวัลให้กับบริษัทที่มีการทำในเรื่องของผลประกอบการ รวมไปถึงประธานกรรมการต่างๆที่มีการบริหารงานได้ดีเยี่ยมนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานพิเศษจากเรื่องนี้กันเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่น่าติดตามจะเป็นบริษัทอะไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ในโอกาสครบรอบ สิบ ปี รางวัล เซ็ต อวอร์ด ได้จัดงานยิ่งใหญ่เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล รวมทั้งผู้เป็นกำลังสนับสนุนสำคัญที่ทำให้รางวัลมีความยืนยาวต่อเนื่องถึงหนึ่งทศวรรษ และมีส่วนสำคัญในการผลักดันการพัฒนาหน่วยงานในตลาดทุนไทย ภายในงานรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นประธานพิธีมอบรางวัล เซ็ต อวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนได้รับรางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ Best ซี อี โอ Awards เพราะว่าเป็นผู้บริหารที่มีความโดดเด่นและมีความสามารถเชิงกลยุทธ์ในการผลักดันให้บริษัทก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในธุรกิจโดยมียอดขายและมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเติบโตอย่างมากนับตั้งแต่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สะท้อนถึงความเป็นผู้นำและเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ดำเนินธุรกิจโดยยึดหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีและทำประโยชน์ต่อสังคม นอกจากนี้บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทของคุณทองมายังได้รับรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านผลการดำเนินงานยอดเยี่ยมมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดระหว่าง สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทและรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านความรับผิดชอบต่อสังคมดีเด่นหรือ ซี เอส อาร์ ด้วยเช่นกัน
ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเนี่ย เราก็เติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จากการที่เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บริษัทมีรายได้ประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อปี ก็ บริษัทก็เติบโตอย่างต่อเนื่องมาจนกระทั่งปัจจุบันในรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย ค่าเฉลี่ยเราก็เติบโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะปีนี้เราก็เติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่เราเติบโตแบบนี้ได้ก็แสดงว่ามีลูกค้า เข้ามาอุดหนุนในการซื้อบ้าน ตลอดเวลา ก็เลยเป็นเหตุให้เรายังเติบโตได้ นะฮะเหมือนกับสินค้าเราและบริการเราเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้านั่นเอง
นับเป็นผู้บริหารที่มีความโดดเด่นและมีความสามารถเชิงกลยุทธ์ในการผลักดันให้บริษัทก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในธุรกิจโดยมียอดขายและมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดเติบโตอย่างมากนับตั้งแต่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สำหรับการประกาศผลรางวัล เซ็ต อวอร์ด ในทุกปีจะทำเหมือนน้องๆรางวัลออสการ์ที่ต้องไปลุ้นกันในงานมอบรางวัลโดยปีนี้มีผู้บริหารกว่า ห้าร้อย คนไปนั่งลุ้นรางวัลในโรงละครอักษรากันอย่างคับคั่ง
ค่ะทางพฤกษาเองก็ได้รับถึง สาม รางวัลด้วยกันนะคะแล้วก็คุณทองมาเนี่ยก็เป็นเศรษฐีหุ้นเนี่ยเป็นแชมป์ติดต่อกัน
ใช่ครับ อืม
สอง ปีซ้อนแล้วนะคะแล้วที่คุณบัณฑิตถือในมือนี่ก็คือหนังสือที่เราจะแจกกันในวันนี้สำหรับแฟนๆรายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ง่ายๆค่ะ เรามีกติกานะคะว่าทางพฤกษาเองนั้นในปีนี้สำหรับงาน เซ็ต Award สองพันสิบสาม คว้าทั้งหมดกี่รางวัลนะคะ ง่ายมากเลย คว้าทั้งหมดกี่รางวัลนะคะ
ใช่ครับ
สามารถส่งคำตอบมาได้ที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ เราจะแจกกันทั้งหมด สาม เล่มด้วยกันนะคะ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็เว้นวรรคตอบคำถามค่ะว่ากี่รางวัล สมมติอ่ะสองรางวัล สาม รางวัลนะคะก็เขียนแล้วก็พิมพ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยข้อความนะคะ
ตามด้วยตัวเลข
ตัว N เว้นวรรคนะคะ ส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก
ครับ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับค่ะ สาม รางวัลนะคะ ก็ร่วมสนุกกันค่ะ ข้อความละหกบาทนะคะ
ครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในเรื่องของกองทุนจะเป็นกองทุนอะไรติดตามในช่วงหน้าครับ